เรื่องย่อละครเรื่องน่านฟ้าชลาลัยตอนที่ 9 ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 22 สิงหาคม 2567 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 หลังเหตุการณ์ที่น้ำรับบทโดยณิชา ณัฐณิชา ถูกลอบทำร้าย ทำให้น่านที่รับบทโดยเจมส์มา มีปากเสียงกับภาสพงษ์รับบทโดยชายชาตโยดม เพราะเชื่อว่าพ่อมีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ ในขณะเดียวกันความรู้สึกของน่านที่มีให้กับน้ำเริ่มเก็บซ่อนไว้ไม่อยู่ จนน่านกลัวตัวเองจะห้ามใจไม่ได้ และเผลอข้ามเส้นสถานะพี่น้อง เลยตัดสินใจเดินหน้าจีบเก๋ที่รับบทโดยแคร์ ฉัตรฑริกา ทำให้น้ำรู้สึกเหมือนกำลังเสียคนรักในชีวิตไป ฟ้ารับบทโดยมีน พีรวิชญ์ขอโอกาสจากน้ำ ซึ่งน้ำไม่ได้ปฏิเสธ ความใกล้ชิดของฟ้ากับน้ำทำให้น่านร้อนใจ จนเกือบจะมีเรื่องชกต่อยกับฟ้า น้ำทะเลาะกับน่านอย่างหนักเป็นครั้งแรก ถึงขั้นตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าออกจากคอนโดไปอยู่บ้านของเกวลิน ที่รับบทโดยเต๋าสโรชา ส่วนกรรับบทโดยจูเนียร์ กาจบัณฑิต ก็งานเข้ารัวๆ เมื่อเกื้อที่รับบทโดยโจ๊กเกอร์ ณศิวัชร์ พ่อของแก้ม ที่รับบทโดยติ๊ต๊ะ ชญานิศ ประกาศห้ามไม่ให้มายุ่งเกี่ยวกับลูกสาวตนอีกต่อไป